สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะพูดถึง scientific instrument ครับ Scientific instrument แปลว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูก็ได้นำเอาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยนะครับมานำเสนอให้กับนักเรียน เพื่อนักเรียนจะได้ทำความรู้จักแล้วก็เคยมีประสบการณ์ เคยมองเห็นบ้าง เพื่อในอนาคตในการเรียนในระดับที่สูงขึ้น แล้วก็ในชีวิตการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ อาจจะได้เจอกับเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้นะครับที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้แล้วก็เทคนิคในการใช้ด้วยนะครับ ไปดูเครื่องมือแรกนะครับ เครื่องมือแรกก็คือ telescope ครับ T E L E S C O P E telescope telescope ก็คือกล้องโทรทัศน์นั่นเองครับ แน่นอนครับ บางคนอาจจะรู้จักแล้วว่ากล้องโทรทัศน์ใช้สำหรับดูดาว หรือดูวัตถุที่อยู่ไกลๆ แต่คุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของเจ้า telescope ตัวนี้นั้น จะต้องเหนือกว่านะครับ กล้องโทรทัศน์ที่เราเคยเห็นกันแน่นอนครับ เพราะว่าโทรทัศน์ตัวนี้นะครับ กล้องโทรทัศน์ตัวนี้นั้นได้ฝังเทคโนโลยีเอาไว้ด้วยทำให้การมองเห็นนั้นมีประสิทธิภาพ มีความชัดเจน แล้วก็เห็นภาพของดวงดาวต่างๆนะครับ ได้ในระยะที่ไกลทีเดียว ซึ่งอันนี้นะครับเป็นของบริษัทที่ชื่อว่า Skywatcher นะครับ ใช้สำหรับมองท้องฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปครับ เครื่องมือชิ้นต่อไป ตัวนี้เราเรียกว่า surface tension ครับ หรือว่า surface free energy นะครับ surface tension ก็คือแรงตึงผิวนั่นเองนะครับ หรือว่า surface free energy ก็คือพลังงานแรงตึงผิวนะครับ ในเครื่องนี้เอาไว้สำหรับหาค่าของแรงตึงผิวของวัตถุนั่นเองนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้แล้วก็เทคนิคในการใช้พอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปรับไม่เป็นนะครับ มันก็อาจจะทำให้เครื่องมือพังได้ หรือเราก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ก็จะอยู่ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ชั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็เข้าไปใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้ได้นะครับ แล้วก็เครื่องมือพวกนี้นะครับ ก็อาจจะอยู่ในห้องปฏิบัติการทางด้านฟิสิกส์นะครับสำหรับ surface tension ตัวนี้ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ทุกคนคงจะต้องรู้จักดีเป็นแน่นอนเลยนะครับ นั่นก็คือ microscope ครับ microscope หรือว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับ ก็จะต่างจาก telescope microscope คำว่า micro ก็คือเล็กๆ microscope ก็คือกล้องจุลทรรศน์ เอาไว้มองวัตถุที่ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเห็น นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในแต่ละบริษัทนะครับก็จะมีการผลิตกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา โดยมุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพในการมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็มีความซับซ้อนของแอปพลิเคชันลูกเล่นต่างๆนะครับ อีกทั้งสามารถที่จะใช้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือว่าสามารถที่จะ ดึงภาพออกมาจากกล้องจุลทรรศน์ได้ เพื่อนำไปใช้ในงานนำเสนอ หรือว่าใช้ในประกอบงานวิจัยหรืองานที่ศึกษาต่างๆได้ นะครับ กล้องไมโครสโคปในปัจจุบันนี้ก็เลยมีความทันสมัย แล้วก็ออกแบบรูปร่างมาแบบโมเดิร์น นะครับ น่าใช้แล้วก็สะดวกในการใช้ด้วยครับ กล้องจุลทรรศน์ในปัจจุบันนะครับ อย่างที่เราเห็นจากภาพแรกกับภาพนี้นะครับ อันนี้เป็น New Update Microscope นะครับ เป็นภาพ Microscope ที่เป็นกล้องตาเดียว นะครับ กล้องตาเดียวก็สังเกตจากบริเวณที่ใช้มองนะครับ ก็จะมี ลำกล้องเพียงแค่หนึ่งช่องทางกับหนึ่งเลนส์นะครับ เลนส์ตรงนี้เป็นเลนส์ใกล้วัตถุซึ่งสามารถเปลี่ยนกำลังขยายได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือสามารถที่จะพับขึ้นพับลงได้ พับขึ้นพับลงได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวแท่นนี้ไม่สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เขาก็ใช้วิธีการเลื่อนระยะของเลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ที่กำลังใช้เครื่องมือเครื่องนี้อยู่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นความทันสมัยของเครื่องนี้ก็จะอยู่ที่ลูกเล่นต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บริเวณที่วางวัตถุตรงนี้นะครับ หรือที่เรียกว่า mechanical stage นะครับ ก็จะมีความซับซ้อนในลูกเล่นหลากหลายมากเลยทีเดียว นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือนะครับ ที่เป็นกล้องจุลทรรศน์ในสมัยนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวแลมป์หรือว่าเป็น อุปกรณ์ให้แสงสว่างที่อยู่ภายในตัวกล้อง แล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าในการจุดแสงสว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับไมโครสโคปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูในส่วนของอุปกรณ์ของไมโครสโคปนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีความทันสมัยมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ก็ทำมาจากอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ อย่างช่องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องที่วางวัตถุ นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จุดที่ให้แสงสว่างขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือประกอบนะครับ เอาไว้สำหรับปรับหมุนนะครับ ในส่วนของแท่นวางวัตถุ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้กล้องจุลทรรศน์นั้นสามารถที่จะ มีประสิทธิภาพในการมองเห็นได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลจากกล้องจุลทรรศน์ได้ด้วย ซึ่งกล้องจุลทรรศน์นี้นะครับก็เป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการชีววิทยาห้องปฏิบัติการเคมี นะครับหรือแม้กระทั่งห้องปฏิบัติการทางด้านวัสดุศาสตร์ก็ตาม นะครับเพราะว่ากล้องจุลทรรศน์ ไม่ได้ใช้เพียงแค่มองสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะมองเข้าไปถึงเส้นใยหรือว่าโครงสร้างของผ้าก็ได้หรือว่าโครงสร้างของสิ่งเล็กๆก็ได้นะครับซึ่งจากเครื่องมือตรงนี้ที่อยู่ตรงหน้านักเรียนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Thermo Scientific ดี เอ็กซ์ อาร์ ทู หรือว่า Raman Microscope นะครับเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่รวมเอาอุปกรณ์ในการตรวจวัดอุณหภูมิเข้ามารวมอยู่ในเครื่องมือเดียวกัน นะครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้เห็นในห้องปฏิบัติการทั่วไปจะอยู่ในตามบริษัทหรือว่าองค์กรทางด้านวิทยาศาสตร์ที่สำคัญสำคัญแล้วก็ต้องทำงาน ในการศึกษาองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่มีขนาดเล็กเพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์นะครับหรือว่าสังเคราะห์ให้ได้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ ต่อไปนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะอยู่ในห้องปฏิบัติการโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการเคมีชีวะก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า Ultra Bath Sonicator นะครับซึ่งในส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทุกคนก็อาจจะคุ้นกับคำว่า Sonic ก็เป็นคลื่นชนิดหนึ่งถูกไหมล่ะครับ Sonicator ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะปล่อย นะครับตัว Sonic เนี่ยออกมาได้ นะครับ ข้างในเนี่ยเป็นอ่างน้ำนะครับ การใช้งานของอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือว่า ในห้องปฏิบัติการที่จะต้องมีการใช้อุปกรณ์เครื่องแก้วต่างๆนะครับที่จะต้องนำไปใช้ใน อุปกรณ์เครื่องมือที่ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นต้องใช้ไฟฟ้าเคมีหรือว่าต้องใช้สารเคมีประกอบนะครับจะต้องทำความสะอาด แบบ deep cleaning เลยก็คือการทำความสะอาดอย่างลึกลึกลึกซึ้งเลย นะครับก็หลังจากที่นำไปทำความสะอาดด้วยน้ำด้วย น้ำยาล้างแล้วแล้วก็ต้องล้างน้ำกลั่นแล้วนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ก็จะต้องนำมาแช่เอาไว้ใน Ultra Bath Sonicator ตัวนี้เพื่อที่จะทำลาดึงเอาไอออนต่างๆนะครับที่เกาะอยู่ที่บริเวณเครื่องมืออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแก้วหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆต่างๆที่จะต้องใช้ในงานทดลอง นะครับถามว่าทำไมจะต้องทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่างานที่ต้องการความละเอียดมากงานทางด้านวิทยาศาสตร์ชั้นสูงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดความปลอดภัยหรือต้องการข้อมูลที่ต้องถูกต้องเท่านั้นจำเป็นที่จะต้องลดความคลาดเคลื่อนจากอุปกรณ์นี้ออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Ultra Bath Sonicator ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องนำมาใช้ในงานทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็ยังถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีวัตถุประสงค์เช่นเดิม นะครับนะแต่ก็มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวนี้ยังถือว่าเป็น sonicator อยู่เหมือนเดิม นะครับ เป็น sonicator อยู่เหมือนเดิม ก็คือ sonicator ไม่ได้ใช้สำหรับทำความสะอาดอย่างเดียว แต่ก็ยังใช้อย่างในภาพนี้นะครับ ก็จะนำไปใช้ในการกระตุ้นนะครับ กระตุ้นการทำปฏิกิริยากัน นะครับ หรือว่ากระตุ้นการทำงานของ สารที่เราจะนำไปใช้ในการทดลอง นะครับ ซึ่งจากภาพเราจะเห็นได้ว่า ภายใต้หลอดพลาสติกที่อยู่ภายใน ขวดขวดพลาสติกอันนั้นนะครับ ก็จะ มีน้ำแข็งอยู่ แสดงว่าต้องมีการควบคุมอุณหภูมิด้วยนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ sonicator ตัวนี้นะครับ ในการกระตุ้นให้เกิดการทำงานนะครับ ของสารเคมีที่อยู่ในหลอดนั้นๆ เครื่องมือต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่อยู่ในห้องปฏิบัติการ ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เป็นชั้นสูงอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะไม่ได้พบในห้องเรียนทั่วไป เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า centrifuge ครับ เครื่องมือ centrifuge ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ในโรงพยาบาลมีแน่นอนนะครับ สำหรับ เครื่อง centrifuge ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้สำหรับเหวี่ยง เหวี่ยงเพื่อแยกองค์ประกอบนะครับโดยหลักการทำงานของเครื่องมือตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์อันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ลักษณะมันคล้ายเลยนะครับ แต่ว่าข้างในจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างในนี้จะมีช่องเป็นรูเป็นรูเอาไว้ใส่ไอ้เจ้าหลอดตรงนั้นนะครับ เจ้าหลอดที่จะต้องใส่ลงไปใน centrifuge นั้น ก็จะมีฝาปิดอยู่ นะครับ เพื่อกันไม่ให้สารนั้นหกออกมา ซึ่งสารที่จะนำไปใส่ในเครื่อง centrifuge นี่ก็จะต้องเป็นของเหลว ซึ่งรวมกัน นะครับ ในลักษณะแบบคอลลอย นะครับ ก็คือรวมกันแบบ ผสมกันแต่ว่าไม่ได้เกิดการแยกชั้นกันอย่างง่ายดายจึงจะต้องปั่นเหวี่ยง นะครับ สารที่มักจะนำไปปั่นเหวี่ยงที่เราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันนี้ก็อาจจะเป็นพวกน้ำเลือดนะครับ เลือดที่ เรา บริจาคกันนี่แหละนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปปั่นเหวี่ยงเพื่อแยกองค์ประกอบได้ เช่นต้องการจะแยกส่วนที่เป็นน้ำเลือดออกจากเซลล์เม็ดเลือดนะครับ ก็จะต้องใช้วิธีการปั่นเหวี่ยง หรือถ้าเกิดว่าทำในสเกลเล็กๆ อย่างเช่นเรา ไปหาหมอแล้วหมอขอตรวจเลือดนะครับ เราก็จะหมอก็จะเจาะเลือดเราไป ก็จะส่งต่อไปยังแผนกหนึ่งที่ชื่อว่าแผนก สหเวชศาสตร์ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจนะครับ นักเทคนิคการแพทย์นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจองค์ประกอบของเลือด หมอต้องการจะทราบข้อมูลส่วนใดนะครับ นักเทคนิคการแพทย์ก็จะไปตรวจองค์ประกอบของเลือด เช่นต้องการจะทราบจำนวนของเซลล์เม็ดเลือดแดง จำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือปริมาณของเกล็ดเลือดนะครับ ก็จะต้องใช้วิธีการนี้ ในการปั่นแยก หรือถ้าไม่ใช่เลือดก็เป็นสารอื่นก็ได้นะครับ ที่ผสมกันในลักษณะของเป็นคอลลอยด์ นะครับ แล้วก็ต้องการจะแยกองค์ประกอบที่เป็นองค์ประกอบเล็กๆออกจากกัน นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะเกิดการแยกออกเป็นสองชั้นนะครับ โดยส่วนที่เป็นตะกอนส่วนที่เป็นผงก็จะไปรวมกันอยู่ที่ก้น นะครับ เราก็จะต้องนำออกมาค่อยๆรินเทเอาส่วนที่เป็นของเหลวออกนะครับ แล้วก็แยกเอาส่วนที่เป็นตะกอนที่ก้นออกมาด้วยเช่นเดียวกัน หลักการของเครื่องนี้ก็คือหลักการของแรงเหวี่ยง หรือว่าแรงหนีศูนย์กลางนะครับ ข้อสังเกตของเครื่องมือตัวนี้ก็คือว่า หลอดที่ใส่ลงไปเนี่ยจะเอียง เอียงทำมุมกันกับแกนกลางของเครื่องมือตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะต้องใช้หลักการของการเอียงครับ เครื่องมือต่อไปนะครับ ก็จะใกล้ตัวนักเรียนเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า pH meter ครับ pH meter บางคนก็เคยรู้จักมาแล้วกับคำว่า pH pH ก็คือเป็นค่าที่บอกความเป็นกรดเป็นเบส นะครับ โดยปกติที่เราเคยใช้เครื่องมือกันก็อาจจะเป็นกระดาษลิตมัสหรือว่าสารละลาย universal indicator indicator ที่เป็นสารละลายอะไรต่างๆนานา นะครับ แต่ว่า pH meter นี้ก็จะให้ความแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าระบบเนี่ยจะมีการประมวลผลออกมาเป็นดิจิตอล นะครับ บอกออกมาเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยทีเดียว อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีความ sensitive sensitive แปลว่าอ่อนไหวนะครับ เวลาใช้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากว่าตัวที่เป็น detector หรือว่าตัวที่เป็นหัวตรวจสอบเนี่ยจะเป็นแก้วครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะต้องใช้อย่างระมัดระวังทีเดียว นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ระมัดระวังนี่สูญเสียไปเนี่ยเราจะต้อง เปลี่ยนซ่อมอะไรนะครับในราคาที่สูง แต่ว่าคุณสมบัติของเครื่องนี้ก็คือจะใช้ในงานที่ต้องการความแม่นยำสูงในการหาค่าความเป็นกรดเป็นเบส ของสารที่เราทำการทดลองครับ นะครับ pH meter ก็จะอยู่ในรูปที่รูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ราคาก็จะแพงหน่อย แต่แบบนี้ก็จะ สัมผัสได้ครับ ราคาก็จะไม่แพงมากสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็สามารถที่จะบอกตัวเลขของ pH ออกมาได้อย่างค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ โดยเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับปากกาไฮไลท์อันหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีอันใหญ่ ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก นะครับ ก็จะบอกได้ เพียงแค่ข้อมูลในเรื่องของค่า pH นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็จะบอกได้ในหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า pH หรือว่าอุณหภูมิ หรือว่าค่าใดๆก็ตามที่เราต้องการนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องมือ ขึ้นอยู่กับบริษัทของเครื่องมือที่เราไปเลือกซื้อมาอีก ขึ้นอยู่กับแบรนด์อีกนะครับ เพราะว่ามีหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ต่อไปตรงนี้เป็น New Technology ครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่หมอฟันใช้ดูจากสภาพห้องตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นหมอฟันถูกไหมครับ ห้องห้องห้องที่หมอฟันทำงานก็ถือว่าเป็นห้องปฏิบัติการของนักวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง เพราะว่าหมอแพทย์พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ โดยในภาพตรงนี้นะครับ เราเราก็จะโชว์ให้เห็นถึงแว่นตาที่สามารถที่จะมองเห็น นะครับ ช่องปากของผู้ป่วยเนี่ยได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีส่วนของอุปกรณ์ในการป้องกันสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยนะครับ ที่จะกระเด็นเข้าสู่ ตาจมูกปากของคุณหมอที่ใช้เครื่องมือตรงนี้ด้วย นะครับ โดยแว่นตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับเป็นแว่นขยายทำให้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีไฟที่ช่วยในการส่องสว่างทำให้เห็นมองเห็น ช่องปากของคนป่วยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้การทำงานของทันตแพทย์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นในห้องปฏิบัติการนะครับ ห้องปฏิบัติการเคมีครับ ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการเคมีก็จะมี อุปกรณ์เครื่องมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องแก้วต่างๆ อุปกรณ์ในการถ่าย โอนสารเคมี อุปกรณ์ในการให้ความร้อนนะครับ ก็จะมีความหลากหลาย อย่างภาพตรงนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะของการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการเคมี นะครับ ที่กำลังจะนำสารใส่ลงไปในขวด นะครับ ขวดหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับชมพู่แต่ปากยาว แต่นี้ไม่ใช่ขวดรูปชมพู่นะครับ จะเป็นขวดวัดปริมาตรบอกปริมาตรที่ปากยาว ตัวนี้กำลังจะให้ความร้อนจะสังเกตได้ว่าตะเกียงแอลกอฮอล์จะอยู่ข้างล่าง นะครับ ซึ่งตะเกียงแอลกอฮอล์จะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันหรอกครับ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศในแต่ละบริษัทที่จะนำมาขายให้กับเราใช้กัน ก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน นะครับ แต่ว่าความร้อนแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้งานของอุปกรณ์ก็จะไม่ได้ต่างกันมากครับ ตัวนี้เป็นภาพภายในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่า หมอเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์สุขภาพ เป็นวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งนะครับ ในห้องนี้เป็น surgery นะครับ ห้องศัลยกรรม ห้องศัลยกรรมก็คือห้องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัด นะครับ การผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเพื่อรักษา การผ่าตัดเพื่อตกแต่งใดๆก็ตามนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆมากมาย เรามาดูกันในภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งส่วนที่ส่องสว่าง แสงสว่างจะต้องเพียงพอนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นในส่วนที่อยู่ในหลืบในหลีก ในกลีบ ในช่องของลำตัว ภายในลำตัวของคนไข้นะครับ เพื่อให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้อง pasteurize จะต้องทำการฆ่าเชื้อทั้งหมด แล้วก็ต้องเป็นห้องที่สะอาด แล้วก็เป็นห้องที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ด้วยนะครับ ซึ่งโรคแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณหมอพยาบาลเนี่ยเขาก็จะรู้นะครับว่าถ้าเป็นโรคนี้อาการนี้หรือการรักษาแบบนี้จะต้องใช้อุณหภูมิที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นห้องพวกนี้ก็จะเป็นห้องที่ปิด ปิดมิดชิดนะครับ ชัดเจนจะเห็นว่าเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่าง มีแต่ประตูทางเข้านะครับ ที่ชัดเจนแล้วก็จะต้องมีความปลอดภัยระมัดระวังให้ดี นะครับ ในอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นั้นก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้หลากหลายครับ อย่างอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะครับ โดยเฉพาะอาการหนักๆที่ต้องมีการตรวจวัดคลื่นหัวใจ หรือว่าตรวจวัดชีพจรอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือว่าตรวจวัดระดับต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในร่างกายเนี่ยนะครับ ก็จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะช่วย ทำให้หมอพยาบาลเนี่ยได้ทราบถึงสภาวะของผู้ป่วยตลอดเวลา นะครับ แล้วก็จะได้ทำการเฝ้าระวัง แล้วก็ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ อย่างมอนิเตอร์ตัวนี้ก็ถือเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่จะต้อง ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในการมาประมวล แล้วก็ทำออกมาเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้คุณหมอพยาบาลเนี่ยทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะอยู่ใน ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับอุดมศึกษาขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับ แต่ที่ม.ปลายบางโรงเรียนก็จะได้ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้เราชื่อว่า Auto Pipette ครับ Auto Pipette ใช้ในงานวิเคราะห์คุณภาพ ใช้ในงาน สำคัญทางด้านเคมีนะครับ Auto Pipette จะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในการขนส่งสารในปริมาณน้อยๆนะครับ โดยจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับปืนนะ มีปุ่มกด นะครับ ปุ่มกดตัวนั้นจะใช้ในการกดเพื่อขนถ่ายสาร แล้วก็ที่ปลายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเข็มพลาสติก แหลมๆนะครับ ซึ่งเข็มตัวนี้ไม่ได้เอาไว้ทิ่มแทงนะครับ เอาไว้สำหรับขนส่งสารนะครับ ฉีดลงไปในระบบ ของการทดลองนะครับ ก็จะทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะวัดปริมาตรของสารได้อย่างชัดเจน เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในงานวิทยาศาสตร์ ในงานทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องการความแม่นยำมากๆเลยครับ เอาละครับ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์มาเยอะพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูงานวันนี้กันดีกว่านะครับ งานในวันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนทุกคนนะครับ ลองใช้อินเทอร์เน็ต ในมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์ที่ตัวเองมีก็ได้นะครับ ในการค้นหาเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ใหม่ๆ คนละหนึ่งชิ้น นะครับ ที่ไม่ซ้ำกับเทคโนโลยีที่ครูนำเสนอไปแล้ววันนี้ นะครับ โดยวิธีง่ายๆก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ค้นหาภาพในอินเทอร์เน็ต นะครับ ค้นหาภาพในอินเทอร์เน็ต Copy ภาพนั้นมา แล้วก็นะครับ ค้นหาข้อมูลการใช้งานด้วย อย่างที่ครูอธิบายวันนี้นะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเขาใช้ทำงานทางด้านอะไร ช่วยในเรื่องอะไร หลังจากนั้นนะครับ จะไปโพสต์ไว้ใน Google Classroom ครับ ซึ่งครูก็จะเปิดช่องทางให้นักเรียนโพสต์ไว้นะครับ ใน Google Classroom อีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่านักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานในวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สอบถามครูมาได้นะครับ ตามช่องทางสื่อสารต่างๆ สำหรับวันนี้เรื่อง Scientific Instrument จบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ